คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ พบกันนะครับเอาละเข้ามาสูตรใหม่ปักหลักวันที่ 16 ธันวาคมมาแบ่งปันมาฝากกัน เช่นเดิมครับกับ DTV นะครับเป็นยังไงบ้าง สบายดีนะครับ คลิปนี้มาฝากกันครับ สูตรปักหลัก 10 ล่างนะวันนี้จะมี 10 ล่างกับหน่วยล่าง วันนี้ก็วันที่ 8 นะครับธันวาคม 16 ธันวาคมก็เหลืออีก1อาทิตย์นะครับ ประมาณนั้น สถิติ 6 งวดครับ เรามาดูกันครับว่าสูตรนี้จะ ถูกใจเพื่อนสมาชิกบ้างหรือเปล่านะครับ ก็เป็นแนวทางครับมาแบ่งปันมาแชร์กัน เราใช้ยังไงเราใช้หลักแสนครับ นี่ขีดตรงนี้นะครับ หลักแสน บวกหลักร้อยครับ แล้วไปบวกกับ3ตัวท้ายนะครับนี่3ตัวหน้า1 2 3ตัวท้ายครั้งที่1หลักหน่วยครับ3หลักบวกกันแล้วไปบวก0 2 3คงที่ครับนี่คือสูตร หลักแสนหลักร้อยบวกหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก0 2 3คงที่ครับสถิติ6งวด ถ้าย้อนหลังไป6งวดนะครับเราจะเริ่มจากการคำนวณงวดแรก ใช้ผลการออก1กันยายนครับนี่ผลการออก1กันยายนที่9เยอะๆนั่นนะครับ999 997 98นี่แหละครับแล้วก็3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2 3ตัวท้ายครั้งที่1ครั้งที่2นี่นะครับ เฟ้นหางวดต่อมาคือ16กันยายนคือบรรทัดต่อมาครับ งวดแรกลองคำนวณกันดูครับหลักแสนเลข9ครับ หลักร้อยเลข9บวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1เลข7ครับ9 2 18บวก7เป็น25เดินหน้าไป0 2 3คงที่ครับถ้าเดินหน้า0ก็ได้25ตัวเดิมเอาเลข5ครับ5ไปอีก2เป็น7 7ไปอีก3ครับเป็น10ใช้เลข0เอาละครับ10ล่างครับเราคำนวณได้เลข570สวยงามนะครับเพราะว่างวดต่อมาออก57ครับ จะเห็นว่าเลข5ครับเข้าตำแหน่ง10ล่าง นะครับ2ตัวล่างเข้า10ล่างเน้น10ล่างครับ งวดแรกผ่านครับมาชมงวดต่อไปนะครับเราก็บวกไปเลยครับทีนี้ หลักแสนเลข2หลักร้อยเลข0หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1เลข3ผลรวมคือเลข5ครับ5ก็ออกมา5ไปเลยครับเลข5เพราะว่ามันบวก0ตัวแรกนะครับ เดินหน้า2เป็น7เดินหน้าอีก3เป็น10ใช้เลข0 570เช่นเดิม1ตุลาคมออก59ครับ10ล่างคือเลข5ครับไม่ผิดพลาด ก็2งวดผ่านนะครับงวดต่อไปงวดที่3 8 2 16 8 16บวก5เป็น21นะครับเอาเลข1 1เดือนหน้า2เป็น3 3เดือนหน้า3เป็น6 1 3 6ครับ16ตุลาคมออก38วันนี้เลข3ครับทำหน้าที่10ล่าง3งวดผ่านไปครับเราก็ต่อเนื่องไป2บวก0บวก0เป็น2นะครับได้เลข2เดินหน้า2เป็น4เดินหน้า3เป็น7 2 4 7ครับออกอะไรครับ40ยังไม่พลาดครับ4เข้า10ล่างครับ ปักหลัก10ล่างครับ ผ่านมาแล้ว1 2 3 4 4งวดนะครับ งวดที่5 5บวก4เป็น9บวก5เป็น14นะครับได้เลข4เดินหน้า2เป็น6 6บวก3เป็น9 4 6 9ครับออก4 6นะ เข้า2ตัวล่างดีเหมือนกันนะครับสูตรนี้10ล่างเนี่ย เวลาสูตรมาครบ2ตัวล่างนี่เข้าไม่ครบสักที เวลาสูตรปักหลัก10หลักหน่วยเข้ามา2ตัวล่างเลย เอาหัวต่อมาครับ9บวก6เป็น15บวก8เป็น23ใช้เลข3ครับ เดินหน้า2เป็น5บวก3เป็น8 3 5 8ครับ ออก8 4นั่นแหละครับไม่พลาดครับงวดที่6ก็เลข8เข้ามาครับ6งวดผ่านไปครับสถิติของ ปักหลัก10ล่างนะครับหลักแสนบวกหลักร้อยบวกหลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1บวก0 2 3คงที่ ผ่านสถิติมาแล้ว6งวดงวดที่7ที่จะถึงครับ16ธันวาคม ลุ้นกันครับ10ล่างปักหลักหลักแสนเลข9ครับ ได้หลักแสนเลข1ขอโทษครับหลักร้อยเลข9หลักหน่วย3ตัวท้ายครั้งที่1เลข4ผลรวมคือ14เดินหน้า0เป็น14เอาเลข0เลข4ครับ4บวก2เป็น6 6บวก3เป็น9เอาละครับ ชอบจังเลยครับงวดก่อนนั้นผมถ้าจำไม่ผิดมี6นะครับหลัก10โอ้ไม่ใช่ครับในหลักหน่วยครับหน่วยล่างแต่การว่ามีสิทธิ์นะครับเลขชุดเลข3ตัวบนจะลงมาล่างเนี่ย496นี่ครับ649 496กลับไปกลับมาเลขเดิมๆนี่แหละครับ มันอยู่วนอยู่ตรงนี้แหละครับช่วงนี้ค่อนข้างที่จะชอบนะครับก็เป็นเพียงแค่แนวทางความคิดเห็นนะครับปักหลัก10ล่างได้เลข4เลข6เลข9ฝากไว้เท่านี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย